ดีค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพมแฟมิลี่นะคะ
แล้วทำข้าจะเกือบ
ทีนี้เนาะพอเราเก็บผักเสร็จนะคะน้องแพมน้องแฮมก็จะพาเราไปดูอะไรที่แบบพิเศษมากนะคะโอ้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแพมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะไปเดี๋ยวตามน้องแฮมไปเลยจ้า
ข้าง
เด็กๆคือสู้ชีวิตมาก <coughs> ไป
สู้ชีวิตมาก
<coughs> เพลอเพลอหาอะไร ไป เด็กๆเนาะเดินเหินคล่องแคล่วนะ โอ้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  อันนี้คือวิถีธรรมชาติจริงๆเลยนะธรรมชาติ เอาแพมได้ละเงินแบบเลิกบัดนี้ ไป อันนี้ธรรมชาติธรรมชาติจริงๆของแท้เลยนะคะ อันนี้คือสวนของแพมเองนะ อากะยาหายเดียวเลยบัดนี้ <laughs> สองพี่น้องนะเกิดการทะเลาะกันขึ้นแล้วนะคะทุกคน เนื่องจากเมื่อกี้นี้เนาะน้องเดินนำหน้านะคะ แล้วพี่เดินตามหลังมาเนาะ แล้วทีนี้พี่ลื่นใช่ไหมพี่ก็เลย ดึงปีกเสื้อน้องก็เลยหงายหลัง ตลกมากเด็กๆเนาะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะ สิเลยอีนางพาแพมไปเบิ่งแน่ ย่านผลือมันสลัดดึมันสลับพุ่งเอามา น้องบอกว่ามันอยู่มันอยู่ในคอกนะคะ สงสัยจะเป็นไก่นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เลี้ยงทั้งหมูเลี้ยงทั้งไก่ แม่เอาแข่งไม่พอแม่เขาถ่ายเธอ
มีได้เท้าถ่ายทั้งในค่ะถ่ายทั้งนอก
แม่ไม่ถ่ายเขามันแม่ไม่เข้าไปได้ที่ขอเข้าไปไม่ได้ของการ ที่เข้าไปได้
ทำไมน้องแฮมถึงบอกว่าน่ากลัวน่ากลัว กลัวอะไรคะทุกคน
กลัวอะไรอ่ะ แค่หมูเองแค่หมูจริง
เราไปดูกันค่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน อะไรคะทุกคน อะไรอะมันคืออะไร อ๋อมันคือหมูนั่นเองนะคะทุกคน มีทั้งลูกหมูแล้วก็มีทั้งแม่หมูนะคะ นี่ค่ะทุกคน มันคือหมูป่านะคะ ที่แม่เลี้ยงไว้แพมก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะเพราะกลัวมันโกรธ มีลูกหมูด้วยนะคะทุกคน ลูกหมูน่าจะประมาณ สี่ตัวห้าตัวนะ ประมาณสี่ตัวห้าตัวเนาะ เป็นหมูที่ แม่เลี้ยงไว้นะคะ เป็นหมูหมูป่าสายพันธุ์แท้เลยนะคะ นี่อันนี้ อันนี้คือตัวแม่มัน นี่ เขาก็ห่วงนะคะ เพราะว่ากลัวเราเข้าไปใกล้ลูกเขาเนาะ ตัวใหญ่มากนะ แต่ก่อนเคยมีหลายตัวนะคะ แต่ว่ามัน ตายเนาะ ก็เลยเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ นี่ทุกคน เห็นไหม มันเดินวนเวียน มันกลัวเราเข้าใกล้ลูกมัน <coughs> เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม มันคัน อุ้ยมันน่ารักมากเลยอะ โอเค ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่า <coughs> ที่น้องแฮมพามาดูคืออะไรเนาะ เป็นหมูป่านะคะ เป็นหมูหมูป่าที่แม่เลี้ยงไว้นะคะ ก็มีลูกหมูแล้วก็มีแม่หมู น่ารักจัง นี่ค่ะทุกคน ก็หยอกแม่เขานะคะ <coughs> โอเค มาเดี๋ยวแพมพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ของเถียงนาแพมเองค่ะ ตอนนี้ก็เป็น เป็นเถียงนา เป็น อ่า ที่ทำมาหากินเนาะ ที่คุณยายกับคุณแม่ แบ่งให้นะคะ ก็จะมีเถียงเนาะ เห็นหืม ไข่ไก่มาสิเลย
แผง
บ่
มันหายอยู่สองสองหน่วยหก
ไม่หาย เห็นละ
มันหายอยู่
นี่นะคะ ไม่หาย
แม่มันไม่หายอ่ะ
ก็จะมีพวกกล้วยไม้นะคะ
มันก็ไม่หายไอ้แพม
นี่ แล้วก็บริเวณใกล้ๆก็จะมีแหล่งน้ำเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็แบบ
แต่ว่าตอนนี้บัวขึ้นเต็มสระเลยนะคะ น้ำก็ขึ้นสูงมากเนาะ
แม่
แล้วก็มีมีแหนด้วยนะคะ หรือว่าเป็นพวกสาหร่าย นี่สวยมาก
ว่าแกเมื่อก่อน
ใช่เลย
นั่นดิ
มันยังไม่ มันยังไม่สุก มันไม่แดง ก็มันมีตัวแดงอยู่อันหนึ่งตรงนู้น นี่ค่ะทุกคน
ไปไป
ไปเอาเลยหกแถะ เพื่อนบอกว่าให้หนูไปเอาแก้วมังกร รกขนาดนี้เดี๋ยวงูก็ตอดตายหรอก <laughs> นี่ค่ะ
คนได้หรอ
มันเออมันมีอะไรนะ
เห็นที่ไหน
เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีพวกผักบุ้งด้วยนะคะ ตรงนี้
โอ้ที่เดินอ่ะ
นี่มันหกโลกมันไปไม่ได้
ดูข้างบนโหมันเอง
มันไปไม่ได้
นั่น นั่นนั่นพัฒนานแท้
เอา กับมันได้ลูกเนาะ บิ๊กไบค์ผมเอ๊ะเลยพลันลบพลันลบพลันลบ ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นคุณป้าเนาะกับหลานนะคะที่ มาเถียงเหมือนกันนะคะ
บิ๊กไก่ บิ๊กไก่
ที่นี่ก็จะเน้นออกมาใช้ชีวิต ข้างนอกหมู่บ้านเลยนะคะเพราะว่าในหมู่บ้านก็มันค่อนข้างที่จะแออัดเนาะก็มาหาเลี้ยงไก่นะคะเลี้ยงหมูเลี้ยง อะไรแถวๆนี้นะคะมาอยู่เถียงอยู่ไร่เนาะแพมก็แพมกับพ่อบ้านก็มีมีความคิดอยากจะมาอยู่ที่นี่เหมือนกันอีนางเอฟเริ่มกินนะ เอาอีนางคือเอ็ดเป็ดนะครับคือเอ็ดไม่เป็น เอาเอาเอ็ดเอ็ดดู
มันเอ็ดปะน้อยๆ
เอ็ดเอ็ดดูเอ็ดดูเอ็ดดู เห็นว่าทำเอ็ดเป็นนะ
มันเป่าลมนำ
เอาเอาเอ็ดดู
จะว่าเอ็ดเซ็งมาหอน
โอเคอันนี้เอ็มเอ็ดเลยอ่ะ
อ้าว
เอ็ดเสียงมาหอนเป็น
ตั้งนางเอ็นนี้แล้วเราหูว่าลมมันมาทางเลย
อ่าหลบมันมาทางเรือ บอก
เบิ่งใหญ่ต้นไม้
เออบอก โอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็พามาชมบรรยากาศเนาะที่ไม่ได้มานานแล้วนะแพมก็ไม่ได้มา
ตั้งตั้งแต่ตอน ตั้งแต่ตอนลมยังไม่มาไม่ก็หูแล้ว
เป็น เป็นเดือนแล้วนะคะเพราะว่า มัวแต่ไปกรีดยางเนาะก็ไม่ได้มาทางก็ค่อนข้างยากด้วยนะคะ ป่ะโอเคเรากลับเถียงกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
ไอ้ ไอ้อีแม่อีแม่
เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อีแม่ อีแม่